สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ย่านำภาพมาฝากอีกแล้วนะคะ ท่านอยากนำเสนอหมู่บ้านที่ท่านเกิดนะคะ ที่อาแชนโนนะคะ ก็คือชนบทนะคะ ที่อยู่กลางหุบเขานะคะทุกคน หลังจากที่มีแผ่นดินไหวนะคะ สี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะคะ รัฐบาลก็สร้างให้ใหม่ ของแต่ละครอบครัวนะคะ ครอบครัวไหนที่บ้านเขาพังนะคะ รัฐบาลก็จะสร้างให้ นี่นะคะ จาก สี่สิบสี่ ปีที่แล้ว ก็ยังอยู่ใหม่ ก็ยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ ในช่วงนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ ทางใต้ของอิตาลีนะคะ รวมทั้งนาโปลีด้วย คนเสียชีวิตเยอะมากเลยค่ะ ประมาณ สามพัน อัพนะคะทุกคน นี่ก็คือวัดนะคะ วัดอีกที่หนึ่ง เหมือนบ้านเรานะคะ ที่นี่ก็มีโบสถ์หลายที่ ที่นี่ก็มีโบสถ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คนกราบไหว้หลายที่นะคะ คุณย่าก็เลย แกออกชอบออกมาเดินตอนเช้าค่ะ มาออกกำลังกาย นี่ที่อาแชนโนนะคะ ท่านมาพักผ่อนสองอาทิตย์ วันนี้ท่านก็เลยพามาดูบรรยากาศนะคะ หลังจากที่ไปเดินกับแจมะแจร่า แล้วก็คุณป้ามีนา วันนี้แกมาเดินคนเดียวค่ะ คุณป้ามีนากับแจร่ากลับมาปฏิปายาแล้ว อันนี้ก็คือน้ำดื่มได้นะคะ คนที่นี่นะคะ เขาจะดื่มน้ำแบบตามตามธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือน้ำที่มาจากภูเขานะคะ ทุกคนไม่ต้องซื้อ เขายังใช้ยังดื่มน้ำแบบนี้นะคะ คือไม่ต้องแช่เย็นเลย คือเย็นแบบธรรมชาติเลยค่ะ ที่อาแชโนนะคะ ก็คือเขาจะทำนะคะ เกาลัด ปลูกเกาลัดเยอะมาก แล้วก็เลี้ยงแพะ นี่นะคะ ก็มีหมาตัวนี้ที่เขาเอาไว้ดูแลแพะนะคะ ตอนแพะเวลาเขาเลี้ยงเยอะๆ นี่ ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ที่นี่ก็อยู่แบบเหมือนต่างจังหวัดตั้งแต่สมัยโบราณที่แล้วนะคะ ทุกคนเขายังใช้แบบชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ คนไม่เยอะ อันนี้ตลอดสายทางเลยนะคะ เขาจะทำเกาลัดนะคะ ปลูกเกาลัดขายที่นี่ดังมากเลยค่ะ ทุกๆปีของเดือนธันวานะคะ เขาก็จะจัดงานเทศกาลกินเกาลัดนะคะ ทุกคนทานกับไวน์แดงนี่อร่อยมากๆเลย คนที่นี่เขาทำทานเองค่ะ ถ้าเหลือก็คือการขายนะคะ เขาถึงจะเอาไปขาย พวกเบียร์พวก เอ้ยไม่ใช่พวกเบียร์พวกไวน์นะคะ พวกไวน์แล้วก็ผลไม้ต่างๆนะคะ เขาก็จะไปเก็บจากป่า แล้วก็พวกเห็ดนะคะ เห็ดดังๆนะคะ เขาก็จะไปเก็บมาทาน ถ้าเหลือเขาก็จะขายนะคะ บางคนเขาก็จะมารับที่นี่พ่อค้านะคะ เพราะว่าเขารับมีก็คือจากธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะ ถือต้นเกาลัดต้นใหญ่มาก ดูค่ะ หมู่บ้านเล็ก ตลอดสายทางเลยค่ะที่นี่ เพราะมันอยู่หุบเขา เกาลัดมันจะออกดีมากเลย ผลมันก็จะสวยนะคะ คนที่นี่พ่อค้าถึงเขาชอบมารับเกาลัดที่นี่นะคะ เอาไปขายต่อ ว่าเกาลัดที่อาแชโนนี่ดังมากๆเลย แล้วก็พวกสตรอเบอรี่ป่านะคะ เล็กๆ แล้วก็ไอ้ลูกเบอรี่นะคะ สีดำๆ เขาก็จะเอาไปปั่นกับน้ำตาล แล้วก็แช่แข็งนะคะ แล้วมาปั่นอีกรอบเป็นไอศครีม ดังของที่เมืองไอแชโนนะคะ ใครไปก็ต้องได้ชิมนะคะ เมนูนี้ ของถูกด้วยค่ะที่นี่ เป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะ แต่ยาวันยอมรับนะที่นี่นะ ถนนหนทางนี้ เขาทำเข้ามาถึงมากเลยค่ะ เขาทำดีมากเลยถนนที่นี่นะคะ เครื่องจักรเขานะคะ ดีมากๆเลย เขาสามารถเจาะใต้ภูเขาเนาะ ทำอุโมงค์นะคะ ให้รถ แล้วก็ทำถนนขึ้นไปสูงๆ เขายังสามารถทำได้เลยทางนะคะ แล้วก็ทางดีด้วย ที่นี่นะคะ เครื่องจักรเขาดีมากๆ ดูค่ะ ถนน ขนาดถนนในชนบทนะคะ เมืองเล็กๆก็ยังดีอยู่เลย ดูวันเวลาวันเห็นเขามีตะกร้าเนาะ เหมือนกับว่าเราไป ไปไร่ไปนานะคะ ทางอีสานเรา ก็จะอยู่ใต้ร่มเนาะ แล้วก็ทำงานนะคะ ก็คือดายหญ้าต้นเกาลัดแบบนี้นะคะ ก็เอาน้ำเอาข้าวไปกินนะคะ คือไม่ต้องกลับบ้านประมาณนี้ ที่นี่เขาก็จะเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ สำหรับขนลูกเกาลัดออกจากสวนนะคะ ถ้ารถมันเข้าไปไม่ได้ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะที่นี่ เมนูดังเขาก็จะเป็นพวกพิซซ่าเห็ดนะคะ หน้าเห็ดต่างๆ ร้านค้าไม่มีเยอะค่ะ เล็กๆเอง เหมือนหมู่บ้านเล็กๆ ต่างจังหวัดบ้านเรา นี่ช่วงเย็นนะคะ ใครที่มาพักผ่อนนะคะ ช่วงหน้าร้อนเขาก็จะมีบ้านเล็กๆ ก็จะมีให้มาเช่านะคะ ตอนเช้าเขาจะเดินออกกำลังกายแบบนี้ คือเขาล้อมรอบเลยนะคะทุกคน เมืองเล็กๆ แต่บรรยากาศดีมากถ้าต้นเกาลัดที่แก่แล้วนะคะ เขาก็จะตัดทิ้งเอาไปทำฟืนนะคะ รอไว้หน้าหนาวนะคะ ใช้ไฟฝิงนะคะ ทุกคน ถ้ามันแก่แล้วนะคะ เขาก็จะล้มมันลง เขาก็จะมีเครื่องมาตัดนะคะ แล้วก็จะทำฟืนต่อไปนะคะ ไม่มีทิ้งค่ะ ทุกชิ้นส่วนของต้นไม้ มีใช้ประโยชน์ได้หมดค่ะที่นี่ นี่ตอนเช้าคนออกมาเดินเล่นนะคะ ไม่อันตรายค่ะ มีสัตว์ป่าด้วยนะคะ ทุกคนที่นี่ เวลาขับรถเราต้องระวังนะคะ มันจะมีพวก อันนี้นะคะ พวกเล็กๆ สัตว์เล็กๆกวางนะคะ วิ่งผ่านแล้วก็พวกหมาป่าด้วยค่ะ วิ่งตัดหน้ารถเราต้องค่อยๆขับรถนะคะ นี่เขากำลัง ดายหญ้าตัดหญ้านะคะ ใส่โคนต้น เกาลัดนะคะ เพื่อไม่ให้มันแห้ง บรรยากาศชุ่มชื้นตลอดเลยค่ะ มีแต่คนเฒ่าคนแก่จูงหมาออกมาเดินเล่น ออกมาวิ่งเล่นตอนเช้านะคะ ออกกำลังกาย ไม่อันตรายค่ะ เมืองนี้ อันนี้ถ้ามีงานนะคะ ช่วงเย็น นี่เห็นไหมคะ มันจะเป็น หมุนรอบๆนะคะ ให้คนนั่ง เหมือนกับชิงช้านะคะ แล้วเขาก็จะแกว่งเป็นวงกลมนะคะ คนเขาก็จะนั่งนะคะ ช่วงเย็นก็ ก็จะมีงาน เพราะว่าทุกคนเขามาพักผ่อนที่เมืองนี้นะคะ เพราะมันร้อน ถ้าในเมืองมันจะร้อน ถ้าไม่ไปทะเลช่วงเย็นก็ขึ้นเขานะคะ ที่นี่ ต้นไม้ไม่มีตายเลยค่ะ ที่ปฏิปยาแห้งหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็คือบนเขาอากาศมันชุ่มชื่นนะคะ มันก็เลยสวย ใบไม้ต้นไม้ก็เลยสวย ที่นี่เหมือนบ้านเราเลยค่ะ ก็มี บ้านเราเนาะก็มีพระพุทธรูปเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เราไหว้เวลาเราเดินผ่าน อันนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ คือ รูปปั้นของศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของคนอิตาเลียนนะคะ ที่เขานับถือ ที่เขาให้ความสำคัญนะคะ เขาก็จะตั้งไว้ เป็นรูปปั้นแบบนี้นะคะ ทุกคนเวลาผ่านไปผ่านมาก็ไหว้นะคะ เขาเคารพไหว้ ตรงไหนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะ ก็จะมีน้ำดื่มแบบนี้นะคะ ให้คนดื่ม ให้คนล้างหน้า เหมือนน้ำมนต์บ้านเรานะคะ ทุกคน น้ำเย็นมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องแช่เย็นเลยค่ะที่นี่ อุณหภูมิพอดีมากเลยค่ะ กับช่วงหน้าร้อนทางอิตาลี
Pippo!
Pasquale! Ciao, come ti vieni? Vieni da barra. Pasquale! Pippo! Pippo! Pasquale! Vieni.
Ah, ah. Ah.
Pasquale! Pippo!
Ah.
E poi si è cambiato il
Ah, giù io.
Qua, vieni qua, Pasquale, qua. Pasquale, qua.
Hanno paura di me.
No, ma non so tutto quanto. Pasquale, qua. Vieni. Pasquale. Qua, qua. No, vieni. Vieni, Pasquale. Vieni, bello, che c'è? Eh? Adelaide. Margherita, qua. Margherita. Qua. Vieni. Qua, qua. E non vedo come sono passato, qua. Eh, Pippo, Pippo! Sì.
Zio Donato, questo piccolino è nato qua.
Sì, si chiama Natalino, è nato il venticinque dicembre.
Ah, è nato qua il giorno di Gesù.
Ah, proprio il venticinque dicembre, l'abbiamo messo il nome del Natalino, è femmina.
Questo è Natalino.
Ah.
Questo avanti qua chi è? Il primo. Questo
Pasquale,
Pasquale,
Margherita,
Margherita,
Adelaide.
Adelaide.
E adesso sta arrivando Pippo,
Ah, ne arriva un altro.
quello è un, un, un pony.
Arriva Pippo.
Pippo! Qua! Sì.
Hanno paura di me, non mi conoscono.
No. Che, che se caso femmina, sono sempre indifferenti, che su qua invece si faccio qua, faccio faccio un culo,
Ah, sono più bravo.
fa tutto. Vieni qua, vieni, vieni. Sì. Lei si è cambiata la muta adesso.
Ah, ah, sta cambiando i peli.
Mm. Pippo, vieni.
Lui è zio Donato.
Pippo, vieni qua, Pippo, vieni. Vieni.
Pippo! E come sono andato a capo, diciamo. Eh. Dai. Dai. Pippo, vieni qua. Sì. E quale? Pippo, vedi? Bello, che sei, eh? Che sei?
Sono tranquilli. Ah.
Che sono più foreste che perché sono fermo.
Ah, ah.
Sì.
Solo piccolino è nato qua, Donà.
Sì, solo quello lì.
Ah, ah. Non c'è mai visto l'asinello che si mangiano il pane?
Eh, che adesso lo faccio un po'.
Eh.
Vieni qua, sì. Sì. Quale? Dai. Che c'è? Sì, oh. Eh. Eh? Qua, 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 Ecco qua.
Ecco.
Ti divertito?
Sì, sì, a posto.
Eh? Saluta zia Silvana.
Eh, sono diventata la, la zia degli asinelli.
Ah, saluta zia Silvana. Poi vengono tanto perché quei bambini,
Eh, certo.
pure alle scuole vengono a vedere i somadelli, che
Ah,
è un, un animale che non si vede più, solo per televisione lo vede.
è vero, è vero, è vero. Benissimo.
Non si vede una trovata.
No, tutti finiti.
Eh, beh, beh. Oh, bravi.
Chi è questo signore?
Eh, quelli là che stanno in casa qua.
Ah, ah. Viene pure a fontanella.
Ah, ah.
Eh,
Che c'è pure lì che stanno in casa,
Ah, ah, si vede.
Mi vuoi far passare? Che dici?
Eh,
Eh?
fa passare la zia si fa.
Mo fa passare o no? Che dici?
Chi dà, chi se ne va, zia?
Eh? Niente, niente.
Chi dà, ma pure una freccia dei panni.
อันนี้คือบ้านชั้นสามนะคะ ของคุณย่านะคะ ก็คือพักอยู่ด้วยกันนะคะ คุณใครมาก็พักผ่อนที่นี่นะคะสำหรับหน้าร้อน คุณป้ามีนา คุณป้าเดียนา แล้วก็คุณแม่ย่านะคะ สามารถพักที่นี่ได้ ลูกหลานใครมานะคะ ครอบครัวของพวกเรานะคะ ใครอยากจะมาพักที่นี่ ก็มาพักได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาวนะคะ คือไม่มีใครอยู่ประจำนะคะ มาพักก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งสองวันสามวันแล้วก็กลับนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกันมานะคะ อันนี้ก็คือบ้านใหม่นะคะ ที่ติดอยู่กับวัดนะคะ ทุกคน ได้ยินเสียงระฆังทุกๆสิบห้านาทีเลยค่ะ อันนี้ก็คือบริเวณบ้านนะคะ ต้องเดินขึ้นบันไดนะคะ ทุกคนไม่มีลิฟต์ปวดขามากๆเลย แต่บรรยากาศดีสุดๆค่ะ ห้าโมงเย็น คุณแม่ย่าก็เลยถ่ายบรรยากาศ มาฝากนะคะ ดูภูเขาล้อมรอบ หลังจาก สี่สิบสี่ ปีนะคะ ที่เขาสร้างบ้านให้เสร็จ หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหว บ้านพังแถวนี้นะคะ พังหมดเลย นี่บ้านของครอบครัวของคุณย่านะคะ ติดกับวัดนะคะ ติดกับโบสถ์ นี่ค่ะบรรยากาศ คือบ้านเล็กๆเองค่ะทุกคน เปรียบเหมือนต่างจังหวัดบ้านเรานะคะ เงียบสงบมากๆเลย รถก็ไม่เยอะนะคะ ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีรถ ที่นี่จะเงียบมากๆเลยเวลานอน จะเสียงดังเฉพาะเวลาระฆังวัดนะคะ เขาจะดังขึ้น นี่เกาลัดคั่วยังมีอยู่เลยค่ะ นี่สไตล์ของเขาใส่รถไฟนะคะ ใส่รถไฟโบราณคั่วนะคะ เกาลัดให้แบบเห็นๆเลยค่ะ ที่เมืองอาเชโนนะคะ ยังมีอยู่เลย นี่เขาเก็บไว้นะคะ ก็มาคั่วในงานนะคะ เพราะว่ามีคนเขานะคะ เหมือนกับว่าลูกหลานนะคะ มาพักผ่อนที่นี่มาเยี่ยม คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ที่พักอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ เหมือนบ้านเราเขาลงมานะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะคะ ทุกคน คนส่วนมากก็จะวันหยุดนะคะ สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะคะ ถ้าเป็นพวกทำงานราชการค่ะ ก็เป็นสองเดือนสามเดือนนะคะ สำหรับใครที่รับราชการนะคะ เหมือนกับโรงเรียนนะคะ ปิดสองเดือนกว่าๆนะคะ ทุกคนที่นี่ ช่วงเย็นมานี่ค่ะ เขาก็จะมีตั้งเอาของเล็กๆน้อยๆค่ะ มาวางขาย ที่นี่ ของที่ระลึกใครอยากเอามาขายก็มาขายนะคะ แต่ไม่มีรถผ่านนะคะ ไอ้ตรงนี้ ตลอดเส้นทางเลยค่ะ มีแต่ต้นเกาลัดทั้งนั้นเลย เป็นเมืองที่เป็นมีแต่ต้นเกาลัดตลอดเลยค่ะ ทั้งนั้นเลย ดูบรรยากาศคุณย่าเอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ช่วงเย็น ว่าคนต่างจังหวัดนะคะ ชนบทในอิตาลีเขาทำอะไรยังไงนะคะ ขายบ้านเราเลยค่ะ อยู่แบบพอเพียงค่ะทุกคนที่นี่
Buonasera.
Io voglio sapere una cosa, tu a me che
Dai, sono cose. Io bevo, ma ti voglio far bere, ti voglio far bere alla fontanella qua, vedi?
Come?
Vai. Buonasera. Vai.
Ciao, ciao Giovanni.